เอาละครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสีสำคัญสไหนสีสำคัญสไหนสไหนชไหนชไหนชี ครับผมสีสำคัญชไหนนะครับผมมาเราพูดถึงเรื่อง Color Leap นะครับผมมีเว็บไซต์ในการเลือกสีสันนั้นมากมายมหาศาลนะครับผมในแต่ละพื้นที่นะครับผมถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสีนะครับผมและคิดอะไรไม่ออกนะครับว่าเราจะใช้สีไหนดีในการทำงานนะครับผมหรือคิดไม่ออกไม่มี reference นะครับผมไม่มีตัวอ้างอิงนะครับผมอันนี้เป็นตัวเลือกดีอย่างหนึ่งเลยนะครับผม แน่นอนว่าเรามีหลายเว็บไซต์ให้คุณเลือกสรรนะครับผมข้างล่างสามารถใส่อีเมลไปได้นะครับเขาสามารถฟรีอัปเดตขึ้นมานะเราจะสามารถรู้ได้ว่ามีอะไรใหม่ๆของเราบ้างนะครับผมพอเรากดสีเข้าไปปุ๊บจะมีเลือกให้เลือกนะครับผมเป็น preference ให้เราดูนะครับผมว่าสีนี้มีอะไรบ้างที่คล้ายคลึงกับเราและเราอยากใช้สีไหนนะครับในการทำงานนะครับผม ขั้นตอนนี้ไม่ค่อยได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะจ๊ะแค่เราดูสีแล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ที่เราต้องการใช้นะครับผม เราก็สามารถใช้สีนั้นทันทีเลยนะครับผม สีจะไม่แตกต่างกันนะครับว่ามีเฉดสีที่ให้เราเลือกนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินความสามารถของคุณนะผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะครับผมถ้าใครรู้สึกว่าสีไหนไม่ถูกชะตาครับสีไหนไม่ถูกใจนะครับผมก็เลือกสีอื่นได้เลยจ้ะแน่นอนว่าถ้าคุณเนี่ยต้องการตอบสนองสีนะครับผมให้เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการทำนะครับผมก็แค่ดูนะครับว่าสีนั้น ตอบโจทย์คุณขนาดไหนนะครับผมอันนี้ผมใช้ Canva นะครับในการใช้งานสีนะครับผมแต่แน่นอนว่าเรายังไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายกับลักษณะนี้นะครับผม ถ้าคุณชอบนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะมีประโยชน์อะไรก็อย่าลืมติดตามนะจ๊ะอันนี้เราจะอธิบายเรื่องสีแค่คร่าวๆนะครับผมแล้วก็ผมจะเปิดตัวเว็บไซต์ให้ดูเฉยๆนะการพากย์เสียงของเราก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็อยากให้คุณทัศนากันเอาเองนะครับผมว่าคุณชอบอันไหนนะครับผมก็สามารถเอาเลือกสรรเลือก เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะจ๊ะ การเสียงทับภาคนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับเอาให้สคบมาทำไมนะเฮ้ยเราตอนนี้ไปเข้ามาเฮ้ยตัดแต่ที่ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ